โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไร ไอพี่ ไอพี่
ร้อน
โอเคพี่ซีดไม่มีเบรกเกตนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาหวีบกันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Modded ABA ซึ่งในที่สุดมันก็ทำการเปิดให้เราเล่นฟรีทุกตัวแล้วนะ ไม่ใช่ราคาเป็นล้านๆแล้วก็ โอ้โห น่าเล่นกว่าไอ้เจ้าเกมหลักด้วยซ้ำไปอ่ะแม่งน่าเล่นทุกตัวเลยอ่ะมียันแบบว่ายูตะในร่างโกโจด้วยอ่ะนี่ spoil กันขนาดนี้เลย ไหนดูนี่มีอะไร อ้าวก็ต้องเป็นลูฟี่เกียร์ฟิฟื้นี่ก็ขอหน่อยละกันดูว่ามึงจะเล่นตัวอะไรวะพี่พี
กูเล่นโทจิอ่ะ
โอ้ยโทจิอ่ะไอ้ทำเอฟเฟกต์มันดีอ่ะเกมหลักยังไม่มีด้วยซ้ำอ่ะหรือว่านี่คือ map หลักกันนะบาเจรังกัน
โอ้
ว้ายโอ้
ย
ย
โอ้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 
เป็นไงบ้าง
ไม่มี damage เลย
ไกเอ็น เฮ้ยคามินารี
เฮ้ยยิงปืนด้วย
ไอ้สตรองแมนเอาแค่ชนเฉยๆมีท่าไม้ตายด้วย
มันต้องช่วยได้โดนด้วยป่ะ
ไอ้กูมีฮาคินะไอ้
กูแทงทะลุเกาะนะระวังนะ
นี่ทะลุเกาะว้าย เฮ้ย
แม่งใหญ่นะ
เฮ้ยหลบไม่พ้นนะระวังนะสตรองแมน เฮ้ยแม่งเก่งเยอะว่าเกียร์วิฟื้กู
อาจารย์ก็เจ้า
เวอร์ชันไหนเวอร์ชันยูตะอยู่ในหัว
เวอร์ยูตะ
อุ้ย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 
โอ้ ย
ว้าย ว้ายแม่งต่อยหมดนะสตรองแมน ไอพี่บีกูจะทำให้ตายดิ พี่บีบี
ได้แป๊บนึง
พี่บีบี
ได้
พี่บีบีบี
เฮ้ย
เอามาแล้วไอ้เบียร์ ไอ้บีไอ้บีทำให้ตายเกียร์หกเนอะ
เฮ้ยเกียร์หก
เกียร์
เสียงเพลงด้วย
เฮ้ยไอ้เกียร์เด็ดไอ้พี่เกียร์หก <laughs> ลงมาดูเกียร์หกเร็ว เฮ้ยบาโหลากาบาโหลากา
เฮ้ยบอกว่าก็ออกมาเลย ทำยังไง
เกียร์เด็ด
อ้าวกูเป็นอมตะ
โหดูเรื่องมึงดิ Devil Power
โอ้
โอ้ทำอะไรกูไม่ได้เลย ไม่มีพี่มันคือไอ้นี่ Satan Hell Attack Satan Hell เฮ้ยไอ้มีทาน
เฮ้ยมันไม่ใช่ลูฟี่อะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันเกียร์หก ว้าย
มันไม่ใช่ลูฟี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูฟี่เกียร์หกเฮ้ยไอ้เดวิดมาร์ติเนสเอามาดิกูมาแล้ว
เดวิสัน
ซานเดวิดซาน เอ้ยไอ้ซานเดวิดซาน
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยยักษ์ปืนจริงเลยเดวิสทันโอ้ยดูดิ
ย พี่ต่อยดิต่อย อ้าวซันเดวิสันกู
อ้าวกูหมุนกูหมุนบุมกูหมุน
ของปลอม <laughs> ของปลอมซันเดวิสันปลอมไอ้เหี้ย cyberware กูถูกช็อต กูใกล้แล้วล่ะกูใกล้ได้ไปดวงจันทร์แล้วแบบเฮ้ยเลือดติจะเป็นเสกดวงจันทร์สุวรรณีออกมา
โอ้ยเฮ้ยแกเป็นคนไทยคนเราอะ
เสกนักร้องออกมาเลย ไอ้วิ่ง
ทางวิ่งคนดี เมื่อไหร่จะได้
โอ้ยครึ่งหลอดเลย
เฮ้ยมันทิศแรงยังอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละกูใกล้ได้ละ เรซันเดวิสทัน
เฮ้ยกูหลบหลบหลบเฮ้ยหลบหลบรัวๆเลย เฮ้ยหลบหลบโอ้โหโย่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ยมันเป็นแมสซีฟบุ้มไม่ต้องใช้เลยเดี๋ยวดิจ่อจ่อ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตายที
เฮ้ยมาแล้วซันเดวิสัน เฮ้ย
เฮ้ยร้องเลย
เอา
ร้องมาเนี่ยเลย
Rocket Launcher มาเชลเลบิดไฟ
ไอ้หลบหลบปุ๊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 บไม่โดน
Explode
อ๋อตาย
เอากูตายเนี่ยอะไรเนี่ยท่าอะไรไหนละซันเดวิทานน่ะไหนละเดวิทานกูอะโอ้ยเติมซื้อท่านไอเหรอเอาจัดไปดิ300 Robux Gravity มัน โอ้ย
โอ้ ยรถดูด
ออร่า เฮ้ยโอ้ยไอ้มีแกร็บฮาร์ดด้วยแกร็บบลูฮาร์ดตัว
เฮ้ยหลบได้ อ้าวหลบ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยหลบเลือดไม่ลดเลยหลบไอ้บุ้มโดนตีกูบ้างดิ
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยเว้ยดูดิ
นี่อันตีนะ
5 minutes later.
เจอตัวสุดโหดกูหน่อยไหม
เอามาดิ
เห็นแล้วแบบมึงต้องตายเลย
เฮ้ย
กูทำลายล้างอ่ะเทพทำลายล้างสูง
โอ้ยแบง อะไรเทพอะไร
โอ้
เทพอะไร
โอ้ยตัวพันนี้แม่ง
แกร็บลูฮาโต
โอ้ถ้าคอมโบกันอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแปลงร่าง
โอ้ย
เต็มพิกัด
โอ้ย แม่งเอ้ยโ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 อ้ยแกร็บลูฮา
โอ้ตัวมึงแม่งโคตรไรทำเลยอ่ะ
ไอตัวกูแม่งโหดอ่ะกูใกล้ได้ทำให้ตายแล้ววะ
มาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรอีกอ่ะ
นักดาบโอ้โหแล้วถ้าล็อกเป้าอย่างนี้
อ้า ว
กูตายเลย
ไอ้ เฮ้ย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 ครึ่งหลอดเลยครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยกูอยู่เวลา
หยุดอะไรไม่ให้หยุดไม่ให้หยุดไม่ให้หยุดว้าย เอาหัวรีบเลยหัวรีบ
อืม
อะไรอ่ะแล้วไม่มีท่าอะไรอ่ะโอ้พวกมึงดูดิ300 บักแม่งหลอกขายท่านไอหูลูกูไอ้เหี้ย หูตรงเป็นผาด้านชุนเลย เฮ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยแล้วทำไมเราเล่นแล้วเราได้เงินเยอะจังวะแม่งมึงเจอแบล็กมาทูซูนกูหน่อย
คืออะไรวะ คือแบ็คมาซูนวะ
คือแบล็กมาทูซูนเจียวดำ เจียวดำมาแล้ว ไอ้สุดะ
เออดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบริบริบริโคลน นี่คือโคลน
โอ้ยเก่งว่ะ
โคลนโคลน โคลนโคลนอ้าวตาย ไอ้แบล็กมาดูโซน ไอ้ยังไม่เสพเลยอ่ะไอ้แบล็กมาดูโซนกูยังงง skill มันอยู่เลย
5 minutes later.
พี่มึงให้กูปั๊มท่าไม่ตายดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซลล์นี่มันทำเหี้ยอะไรได้วะ
เออ
แบล็กมาทูน
เฮ้ยทำไมตังค์เราขึ้นเรื่อยๆเลยว่ามี60,000แล้ว
ไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นตัวแม่งฟรี
เฮ้ยมาผมตัวนี้เลย
โอ้
ชูชู เฮ้ยลีดกีตาร์เลย
พี่กูจะทำให้ตายดิ ไอ้กูมาละแบล็กมาทูนเลิกจับกูดิแม่งไอ้โอ้ยใส่เสื้อ
เฮ้ยดริฟเลยเสื้อดริฟเลย
เลยกูใส่ ไหนดูได้มีอะไร คอมโบ คูล่าแอคแท็ก เซลดิเฟน
เดิมเลยดีกว่า
เฮ้ยเหมือนเดิมเลยอะไร เลยไอ้เหี้ยโคลนไอ้กูเล่นโคลน สงสัยต้องเล่นสตาไมไซตามะแล้วล่ะ ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่เก่งก็คงยังไม่มีอะไรบนโลกนี้เก่งแล้วล่ะมานี่มาไอ้ยูตะ นี่ไง เก่ง
เขียวเขียว
เฮีย
บินเลย
รีดเมจเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ ย เฮ้ยกลางอาณาเขตเลย
เฮ้ย คงจะไม่ยิงมาใช่ไหม คงจะไม่ยิงมาสินะ กูว่า
โย่
อะไร แม่งชาร์จมาอย่างนี้มันจะไม่ยิงได้ยังไงวะ
ไอ้บูกูมีกลางอาณาเขตด้วย
เฮ้ยดูนี่กลางอาณาเขตของมึง
กลางอาณาเขตอ้าวมึงตีกูก่อนดิให้กูแบบเกือบตายตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยกูบอกให้หยุดเอง
ได้ยังฮึบ
เรื่อยๆอีก สักทีทีอีกที
ฮึบ ฮึบ
อีกที
ฮึบ
อ้าวกดไม่ได้
อ้าว
ไม่จะมาหลับเลย
แม่งกูโมโหเลยประกาศหลอกพี่ลอนหลอกกู เด็ด
เฮ้ย
เฮ้ย ภาพดำ ตาย
โอ้ยหมัดมาเริ่มเลย
เฮ้ย
ยาฮู ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวเพิ่งเห็นนะกูเห็นมึงต่อยไปนานแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาทีเดียวหมดเลยอ่ะเอาเปลี่ยนตัวเลย เดวิดมาร์ติเนส เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ไอ้เหี้ยนักมายากล
5 minutes later.
ไอ้วิญญาณคำสาป มาละ
เฮ้ยตัว แม่งกลัวไอ้เปิดท่าไม้ตายเลย
หมูฮ่า เอาอยู่ไหนอ่ะ
บลิส
ไปตัวมึงหายตัวเหรอ
โอ้มันคือท่า ABA เลยเว้ยเนี่ยโซบาคิก อาจา
ไม่โดน หมูฮ่า
มันไม่ใช่กบไปเนี่ย หายไป อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมึงหายตัว ยังไงยังวะ
ปุ๊บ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 เพีย ไอ้เหี้ยมึงเล่นวิญญาณคำสาปอ่ะกูเล่นด้วยดิ วิญญาณคำสาป Android 17โกย
เฮ้ย เฮ้ย โดนเอาโหแล้วกู skill ไปแล้วด้วย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหแรงไปไหนเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้ย เฮีย
โอ้ตายเลย
แม่งโหดนะตัวกูมาแล้วล่ะ Android 17อะ
เก่งที่หาย
ว้าย เอ็นเกม
อะไรอ่ะมันจะมีท่าเยอะจัง
ท่าไม้ตายมันคือท่าไม้ตายอ่ะ
นี่ไง combo ต่อ combo ต่ออ้าวทำไงอ่ะตี3 ครั้งติด
เฮ้ย
เกือบตายแล้วน่ะเกือบตายแล้วน่ะจะร้อง
Super Electric Strike
กาก
อ้าวโดนเกือบตายชีวิต
เอากินนิ้วสุกุนะเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่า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 
ไอ้แม่งกลัวเอาอะไรวะ
ตัวเองตายไปเลย ไงหวัดดีหวัด
เก็บตั้งนานเลย ไหนดูดิโบรอสที่มึงหมดไฟไปตั้งแต่ต้น
ก็ไอมันโกงอ่ะไอมันโกงว่ากูเลยเปลี่ยนเลยเซโร่ โห
โอ้นี่ก็โกงนะว้าย
ไอ้คุณสตาร์คเซโร่
แหวกเข้าไปเลย ไม่เหี้
อุ้ยเฮ้ย
ย ว้าย
แปลงร่างเลย
อะไรวะทำไมมันแปลงร่างเร็วอ้าวเรียบร้อยกูบักเลยกูบัก
อ้าวกูบักเลยไม่มี skill ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มี skill ไม่แต่ skill เดียว
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยกูแม่งมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เยอะ
ไอ้เหี้ยจะกดรีทำไมเล่า
มันไม่มี skill อะไรขึ้นมาเลยเจอตัวนี้โกตัว ABA ที่มึงเล่นน่ะที่โกงๆอ่ะ
อ๋อไอ้แลนเซอร์นั่นใช่ไหมมาดิไอ้แลนเซอร์มึงอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ตัวอะไรโกงกว่าเอาตัวมึงนี่โกงกว่า ตัวมึงโกงกว่า
เฮ้ยเอาจาก ABA มาเลย
โอ้ นี่ไง
ตั้งหลบเลย
อะไรวะ
อ้าวไม่มี skill อะไรเลย บูมกูพูดจริงว่ากูไม่มี skill อะไรใช้เลย
แล้วไงใครแคร์กูไม่แคร์เลยทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยหรือมันจะชนะด้วยการตีธรรมดาวะ
อ้าว
มันจะหยามกูด้วยการตีธรรมดาและชนะหรือว่าจะใช่วะ
<laughs>
ไอ้ ชิบหายอะไรหนีเลย แหวกเข้าไป
โอ้
ไม่ได้การ
จะหนียังไงอะ แปลงร่างอยู่อะ วิ่งรัวๆ
ไม่ต้องมาตาย ไม่ได้ใช้ skill ไม่ต้องใช้ skill กับกูเลย ไอ้เหี้ยมันหยามันโกรธ แม่มันโกรธไอ้เหี้ยกูโกรธ
แปลงร่างดิแปลงร่างดิ
ตายเลยพี่เอาตัวอื่นได้ไหมเฮียแลนเซอร์วะเนี่ยแล้วมารับสเกลกูเช่นโกคูอันตรายสติงมึงอะ
เออ กลัวตัวจากเจนชินมาไม่รู้มันคือใครแต่จำได้ว่าเจนชิน
โอ้
ไม่มี skill ซื่อคลายด้วยลองนี่
ว้าย
俺の全てをぶつけたくなった。
แม่งเอ้ยกูจะทำลายโลกไปนี่ไปพร้อมมึง
โอ้ยอลังการจังวะ
กูแม่งตัวอวยเลยแหละเนี่ย เฮ้ยพี่ดูท่าดิดูท่าดิ โว้ย ทัน battle ไป thunder to the moon ไปเลยเฮ้ย Calling Lab Star Roller Cannon ยา
เฮ้ย
แน่จริงก็รับดิ
ไม่จริงเลย
นี่
ไปเลย
เฮ้ย โหด
ไหนอะโหดเอาเพลงดับ
โอเคพี่เซตไม่มีเบรกก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการบริษัททีวีแล้วก็ ABA ปลอมของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับในวันนี้ก็ใครที่อยากจะเล่นก็แนะนำให้มาเล่นนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางทีเดี๋ยวมันก็ให้เสียตังค์บางทีก็ให้ฟรีอะไรของมันก็ไม่รู้นะก็สำหรับใครอยากจะเล่นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่กว่าเดิมก็มาลองเล่นกันได้นะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจพระเจ้าตะกี้ในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย